ครับผมงานวันนี้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง4 โมงครับผม ไป ครับผม ก็ผลงานได้วันนี้นะครับก็ ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้ออกหมายเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ ก็ใกล้ๆกับหัวสูบครับ วันนี้ก็จะมาลงสายแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อของเรานะครับ เหยื่อผสมมาแล้วนะครับผม ไม่มีสูตรเด็ดนะครับ เหยื่อไม่มีสูตรครับผม ก็วันนี้เห็นน้าๆมาตกเยอะอยู่ เยอะพอสมควรนะครับผม ขนาดวันปกติก็ยังมีน้าๆมาตกเยอะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี่ก็แทบที่จะไม่มีที่ลงนะครับผม ก็ไปเตรียมอุปกรณ์ลงเบ็ดกันเลยนะครับ ก็วันนี้มีเวลาครึ่งวันอีกเหมือนเดิมครับ ก็สายแล้วครับ ไปครับ ครับผมก็ได้เตรียมเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นครับดวงเบ็ดจินุเบอร์1ครับ จะเป็นตะกร้อ2เซนครับ2เซนครึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ก็นี่ครับเกี่ยวเม็ดโฟมทั้งหมดนะครับผม ก็ไปลงเบ็ดกันเลยนะครับ ก็ลงเบ็ดที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงพอดีครับผม ก็ได้ลงเบ็ดเรียบร้อย ก็มาชมสภาพหมายกันครับ ว่าเราอยู่จุดไหนครับ นี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับผม ก็ จะอยู่กับ ประตูใกล้ๆประตู2นะครับผม ก็จะเป็น หัวสูบครับผม ก็รถเราก็จอดอยู่ ด้านบนนะครับ จอดอยู่ริม ก็ ครับผม ก็มีนานาตก ฝั่งประตูก็ เต็มครับผม ก็สภาพไม้ครับ แล้วก็ได้ลงเบ็ดไปเรียบร้อยครับ สภาพไม้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ติดตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ก็ สายหน่อยมีเวลาครึ่งวันว่าจะได้ มากน้อยเพียงใดก็ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อทำคลิป ต่อไปครับก็ ไป ตามลุ้นครับ ผม2 คันติดครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกแต้มสอง สองคันติดเลยครับ มาแล้วครับ แต้มแรกของเรา กินทีเดียวสองคันติดนะครับผม ก็ใสประมาณนี้ครับ มาแล้วครับผมกินเรื่อยๆครับ ไปเลยครับแต้ม ก็สวัสดีครับนะก็ ตอนนี้ก็9 โมงนะครับ ก็หลังจากเมื่อเช้า ตีเบ็ดลงไปแป๊บเดียวก็ มีกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ห่างครับผม เริ่ม ห่างตัว มีแต่ไซส์เว้นนะครับ ไซส์2 นิ้ว ก็แทบจะไม่มีตัวใหญ่กินเลยครับผม ก็ตอนนี้ก็อากาศก็ เริ่มลมแรง ก็ไปลุ้นกันอีก ครั้งหนึ่งครับผมว่าจะมีตัวมีไซส์สวยๆ ให้นาๆได้รับชมกันบ้างครับ ก็ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันอีกรอบนึงครับ ครับ ผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30แล้วครับ ตั้งแต่9 โมง ผ่านมาครึ่งชั่วโมงก็ เงียบครับยังไม่มีตัวเลย ก็มีแต่ไซส์เว้น ตัวเล็กเข้ามากินครับก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า ไม่เข้าเลยก็ต้องเก็บอุปกรณ์ครับ ก็ วันนี้ก็ได้ 2-3 ตัวนะครับผม ไซส์3 นิ้ว ก็มาตามลุ้น อีก นิดนึงครับ ก็นาๆท่านใดที่มาตกเหมือนผมวันนี้ก็ เป็นเหมือน ผมหรือเปล่าครับผม ปลาแทบจะไม่กินครับหรือว่าจะเป็นเฉพาะบางที่ บางประตูที่ ปลาเข้าครับแต่วันนี้ผมมาลงข้างประตู2นี่ก็ เงียบเลย เข้าแต่ตอน แรกๆตอนเช้าครับผมแต่ตอนนี้เงียบ ก็ ไปครับไป ลุ้นอีกรอบหนึ่งครับผม ไม่มีตัวยังไงก็ ขอตัวไปพักผ่อนครับ ก็มาดูผลงานกันครับ ครับผม ผลงานวันนี้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงครับผม ก็ได้สี่ห้าตัวครับ ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม แต่ก็ปลาไม่เข้า เข้าน้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ผลงานวันนี้คลองส่งน้ำก็เงียบครับพี่นานะ เงียบมากๆ ครับผม ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ ปลาแทบจะไม่เข้าเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวมาลงใหม่ครับ วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ครับผม ก็ไม่เข้าเราก็เก็บอุปกรณ์ไปพักผ่อนต่อครับ เพื่อที่จะเข้างานตอนบ่าย ก็ขอบคุณนาๆ ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผม ก็สวัสดีครับ